สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พามาดูบ้านใหม่ที่เราซื้อกันที่เกาหลีนะคะ บ้านหลังนี้ของเราก็ตั้งใจว่าจะรีโนเวทใหม่ทั้งหมดนะคะ ระยะเวลาในการรีโนเวทบ้านก็จะอยู่ที่หนึ่งเดือนเต็มๆเลยค่ะ เราเลยเข้ามาที่บ้านมาวัดขนาดและมุมต่างๆภายในบ้านค่ะ เราจะนำไปใช้ในการเลือกซื้อเฟอร์นิเจอร์แล้วก็เครื่องใช้ต่างๆภายในบ้านเตรียมไว้ค่ะ นี่ก็จะเป็นมุมแล้วก็ห้องต่างๆภายในบ้านของเรานะคะ
오빠, 이거 해봐. <laughs>
กำลังเดินทางไปทำงานกันค่ะ ถึงบริษัทแล้วค่ะ เอาบรรยากาศที่ทำงานมาฝากค่ะ
오빠?
ถึงแล้วค่ะ มาเจอพี่ทีมช่างกำลังรื้อถอนบ้านเก่า เพื่อเตรียมรีโนเวทบ้านพอดีเลยค่ะ